สวัสดีครับท่านผู้ชม เดินทางไปด้วยกันนะครับ จากกรุงเทพ เข้าสู่จังหวัดสกลนครอำเภอสว่างแดนดิน เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันครับ ชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ดาวพาไป ชมวิวต่างจังหวัดไปเรื่อยๆนะครับ ดูไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง ริมทาง เข้าสู่อำเภอสว่างแดนดิน ถึงแล้วครับ สกลนคร บ้านยาย วันนี้ยายเขาเตรียมไว้ให้ครับ
จริงๆน้ำตาลอีกนิดได้ไหม
ปลาช่อน เอามาทอดกรอบจะผัดเผ็ด
นิดเดียวนะ
ปลาช่อนทอดกรอบครับ ท่านผู้ชมมากินด้วยกันนะครับ ใส่ต้นหอม ใส่น้ำพริกเผา รสชาติดีแน่ๆครับ อาหารเย็นวันนี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมมากินด้วยกันนะครับสีสันน่ากินมากครับ แม่ครัวโชว์ฝีมือสุดยอดครับ แซ่บแน่ๆวันนี้ข้าวจะพอกินไหมเนาะวันนี้ครับ หมดหม้อแน่ๆข้าว เสร็จแล้วครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามดาวพาไปด้วยนะครับ ไปครับ ไปกินด้วยกันนะครับ ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ